คนลาวคิดแนวใดกับการถูกปฏิเสธนะคะพี่น้องคะในเวลานี้บอกเลยว่าทำใจแล้วก็ก้มหน้ารับชะตากรรมของตัวเองไปค่ะพี่น้องคะหลังจากที่มีกระแสต่างๆนานานะคะและคนไทยก็เอือมละอานะพี่น้องคะแต่คนลาวเองก็จะกลืนก็ไม่ได้จะคายก็ไม่ออกนะคะพี่น้องหลังจากที่แบบว่าอ่ะเจอปัญหาหนักหน่วงนะคะยกตัวอย่างเนาะเศรษฐกิจในลาวก็ย่ำแย่นะคะพี่น้องคะข้าวของเครื่องใส่กระแพงนะคะเพราะว่าเรามีแต่สินค้าที่นำเข้าจากไทยนะคะทุกคนและล่าสุดเลยถ้าหากว่าสินค้าที่ผลิตอยู่ในลาวนะพี่น้องมันก็ขายบ่ได้ในอัตราที่เฮาต้องการบางอย่างนะคะคนลาวผลิตเองขายเองกับแพงนะคะพี่น้องคะแต่ว่าเป็นแค่เรื่องที่อ่ะเกี่ยวกับอ่ะเครื่องปรุงหรือว่าอ่ะเป็นเกี่ยวกับเครื่องปรุงและก็เป็นสิ่งที่เกี่ยวกับการที่แบบว่ายุกยายกตัวอย่างนะทุกคนยาเนี่ยเราก็ต้องนำเข้าเนาะเราไม่สามารถที่จะผลิตเองได้ยาแพงมากเวลาที่คนไข้เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเนี่ยโอ้โหนิดหน่อยก็แบบหนักหน่วงคือเห็นชัดเลยทุกคนค่ะขนาดยาดมนะหรือว่ายาหอมนี่นะคะทุกคนค่ะอยู่ที่ลาวเนี่ยขายในราคาห้าสิบพันกีบห้าสิบหกพันกีบโอ้โหทั้งที่อยู่ในไทยเนี่ยแค่ขวดละสี่สิบกว่าบาทสี่สิบกว่าบาทก็ยี่สิบบาทก็ประมาณสิบพันเนาะก็ประมาณสี่สิบทุกคนประมาณสี่สิบบาทอ่ะประมาณสี่สิบพันอะถ้าแพงสุดแต่นี่คือเขาขายหกสิบเลยตอนที่แพรวาจำได้ว่าแพรวากลับไปสงกรานต์แพรวาไปซื้อนะเรื่องเล่าจะเป็นแนวใดพี่น้องค่ะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งมาชมนำกันนะคะคือเดี๋ยวแพรวาจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะก่อน อ่ายาดมอันนี้แม่ขวดละห้าสิบห้าพันกีบเกือบขวดละร้อยบาทเลยอยู่ไทยสี่สิบกว่าบาทสี่สิบห้าบาทเองอยู่นี่ห้าสิบห้าพันกีบตกประมาณเก้าสิบบาทเลยอ่ะโหครึ่งต่อครึ่งเลยอ่ะป้าที่โถยาแพงเด้อโปรดเปิดเพลงไทยยังคักแพงอะไรแพงเป็นบางอย่างปลาร้าตำนัวเสาหาพันกีบสิบแปดพันโอ้โหเครื่องปรุงหลายหลายกินมีก่อน อื่นต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีเด้อ พี พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจ้า บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า พี่น้องคะมื้อนี้ก็สิมาขอเว้านะคะ คนลาวอ่ะต้องยอมรับในความคิดของคนไทยนะคะ พี่น้องคะ ไม่อย่างนั้นเราจะไปต่อไม่ได้ถ้าไม่ยอมรับนะทุกคน บางคนบอกว่าอ่ะอยากให้คนลาวเนี่ยไปทำงานอยู่ที่อื่นบ้างเถอะ ไม่ต้องมาทางไทยได้ไหม แต่คนไม่ต้องมาไทยได้ไหมนะคะ ทุกคน ไหนบอกว่าอ่ะให้ไปทำงานที่จีน ไปทำงานที่เวียดนามเอ่ย ยิ่งไปเกาหลีได้ก็ยิ่งดี แต่หากรู้หรือไม่ว่าคะ คนเหล่านั้นนะคะ ถ้าเราไม่มีอะไรเนี่ยเราจะไปไม่ได้แน่นอน ไปไม่ได้ทุกคนค่ะ ทีนี้เราต้องยอมรับความเป็นจริงนะ แต่สิ่งหนึ่งที่แพรวาขอชื่นชมนะคะ ก็เขาก็จะบอกว่าอ่ะ เขาบอกว่านะคะอ่ะเป็นกำลังใจให้น้องแพรวาสู้ๆนะ ต่อไปพยายามอย่าเปลี่ยนงานบ่อย เพราะถ้าเปลี่ยนงานบ่อยเท่ากับนับหนึ่งอยู่เรื่อยนะคะ ทุกคน อ่ะร้อยนับหนึ่งนับหนึ่งนับหนึ่งประจำมันจะอ่ะไม่ก้าวหน้าหาเงินเดือนก็จะไม่ไปไหนมาไหนทำงานหน่อยอ่าทำงานเหนื่อยหน่อยนะทุกคน แต่ก็ช่างมันเถอะ ยังไงเราก็ต้องได้เงินนะทุกคน และที่สำคัญนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะทุกคน คนลาวที่อ่าคิดว่ามีความอดทนมากเพียงพอ นี่ก็คือกำลังใจจากพี่ๆคนไทยนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี แพรวาก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี เนาะที่ให้กำลังใจนะทุกคนค่ะ แพรวาได้คุยทางบ้านเนาะ แพรวาก็ถามพ่อว่าอ่ะ ณ ณ ตอนนี้ทำยังไงกันอยู่อ่ะ การกินการอยู่ยังไง พ่อก็จะพูดถึงว่าสำหรับเราเนี่ยสำหรับครอบครัวของแพรวานะทุกคน ถือว่าโชคดีในอันดับหนึ่งนะ คืออย่างน้อยเนาะ เรายังมีเงินที่ลูกสาวส่งให้จากทางฝั่งไทยส่งไปลาวนะทุกคนค่ะ ก็พูดง่ายๆก็คือหาตามมีตามเกิดแล้วทุกคน หาตามหากินตามมีตามเกิดอ่ะ เออ หาไปอย่างนั้นแหละก็กินไปเลี้ยงไก่นะ ที่บ้านแพรวาก็มีไก่ เลี้ยงไก่ แล้วก็ปลูกผักนะทุกคน แถมหนำซ้ำนะ คือมีหลานเนาะ มีหลานทั้งหมดอ่ะ สี่คน มีน้องนโม น้องนมะ แล้วก็น้องสันติ แล้วก็น้องอ่ะสงกรานต์ มีแต่ผู้ชายทั้งหมดทั้งสี่คน แล้วที่สำคัญนะ อายุเนี่ย สิบ สิบ สิบสองปี ยันอายุ สี่ปีกว่า นี่นะทุกคนในครอบครัวของแพรวาอยู่กับตากับยายก็คืออยู่กับพ่อกับแม่แพรวาเนาะนอกนั้นอ่ะพ่อแม่ก็ต้องมาทำงานที่ไทยนะทุกคนล่าสุดเนี่ยน้องน้องชายกับน้องสะใภ้นะ ก็ทำบัตรเนาะทำบัตรทำงาน แล้วก็ขึ้นมาทำงานที่ไทยนะทุกคนก็มาเป็นทำงานอ่ะ ทำงานชาวสวนนะเป็นคนสวนทุกคนอ่ะผู้ชายก็เป็นคนสวน ผู้หญิงก็เป็นแม่บ้านนะ ก็เอออดทนสู้กันต่อไปแล้วเงินที่เราได้เอามาทำบัตรเนี่ยเราก็ต้องไปยืมหนี้กู้สินของเขาก็ต้องอดทนไว้เพราะว่ายังไงอะทุกคนเราไม่มีทางเลือกแล้วใช่ไหมจะทำนาก็ขายข้าวก็โลนึงก็ได้ประมาณเจ็ด เจ็ดพันกีบ เจ็ดพันกีบก็ คำนวณแล้วตอนนี้ก็ประมาณอะ โลไม่ถึงสิบบาทอะพูดง่ายๆไม่ถึงสิบบาททุกคนคะเราก็ต้องดิ้นรนกันต่อไปอาศัยแค่พ่อกับแม่นั่นแหละที่อยู่กับหลานเนาะแกก็ทำได้เท่าที่แกทำมาทุกคนเพราะว่าเพื่ออะไรหนึ่งคือไม่อยากให้เราอยู่เฉยๆเนาะ คนคนแก่คนเฒ่าอะทุกคนถ้าอยู่เฉยๆอะความจำมันจะเริ่มไม่ดีนะแกก็เป็นคนที่ชอบทำบ้างเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพ่อบอกว่างัวควายนะคะพี่น้องอยู่ทั้งลาวนี่เนาะงัวควายที่อยู่ลาวนี่บอกเลยว่า บ่เป็นราคานะคะบ่เป็นราคาพี่น้องคะหมูนี่ตัวใหญ่เท่านี้เลย หมูแพรวานะทุกคนหมูแม่ของแพรวาเนี่ย โตบักใหญ่มันนะพี่น้องเอ้ยโตแบบใหญ่ขนาดเลยออกลูกนี่โอ้โหต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมนะไม่รู้ว่าใครได้ดูบ้างที่แพรวากลับไปลาวแล้วแพรวาถ่ายคลิปให้ดูนะ โตบักใหญ่มันพี่น้องเอ้ยให้ในราคา สามสี่พันบาทโอ้ยแม่บอกว่าโอ้ย คันว่าให้ในราคาส่ำนั้นข่อยก็บ่ขายเลยละว่านะคะทุกคนเลี้ยงมันไว้นี่ละเนาะพี่น้องค่ะ ไปขายออกแนวใดนะคะงัวควายนี่เอาจริงๆนะที่บ้านแพรวานี่มีงัวเยอะนะ มีหลายพี่น้องเฉพาะงัวนี่เฉพาะงัวนะวัววัวทุกคนกะประมาณสิบห้าโตนะคะ ควายอีกประมาณหกตัว แต่ว่าพ่อกับแม่เนี่ยก็พยายามประคองมันอยู่นะพี่น้องประคองมันอยู่ไปเมื่อยก็ต้องอดทนเพราะว่า หนึ่งขายมันก็บ่เป็นราคาเนาะนอกจากว่าช่วงตอนแล้งนะคะโรคมันระบาดทุกคนคะ และปัจจุบันนี้ก็คือ ไม่เป็นราคา พ่อกับแม่บอกว่าเวลาที่เพิ่นไปในตัวเมืองนะทุกคนคืออ่าไปเอาเงินเนาะที่แพรวาส่งให้นะคะดำพันดำใดนี่พี่น้องเอ้ยพ่อให้เพิ่นซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ เพิ่นก็บอกว่าไปซื้อเนื้อหมูเนื้องัวนะพี่น้องกะ บ่มีคนซื้อกินเว้าง่ายๆเลยอ่ะจักว่าเป็นอิหยังนะพี่น้องเอ้ยเว้าง่ายๆคือเศรษฐกิจอยู่บ้านแพรวานี่คือ แย่แฮงแย่แฮงอีหลีนะกะเห็นใจพ่อค้าแม่ค้าชาวขายอยู่พี่น้องค่ะ หลักๆเนี่ยก็คือ คนเนาะก็เริ่มทยอยมาหาเฮ็ดงานนะทุกคนเอาจริงๆเลยว่างานอยู่ในไทยก็เฮ็ดไปบางบ่อนก็ถือว่าโชคดีบางบ่อนก็หนักก็อันนี้ก็คือแล้วแต่อ่ะดวงแล้วแต่ดวงของเฮานะพี่น้องคะผู้ใดดวงดีก็ถืกบ่อนเจ้านายดีผู้ใดดวงบ่ดีก็ถืกบ่อนเจ้านายบ่ดีแต่ว่าในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะสิ่งเดียวที่เฮาจะอยู่ได้ก็คือใช้ความพยายามและอดทนพี่น้องคะถ้าบ่อดทนบ่พยายามมันบ่สำเร็จดอกถามว่าแพรวาเมื่อยบ่แพรวาก็เมื่อยนะทุกคนบ่จักจะเฮ็ดงานประจำบ่จักจะหารายได้พิเศษนะก็พยายามแบบว่าอ่าอดทนสู้เอาเวลาที่แพรวาเฮ็ดงานแพรวาก็ลุยนะหัวปักหัวปั๊มนะพี่น้องแบบอ่าซนละมนกันมากๆเลยนะแต่ก็อาศัยที่แบบว่าแพรวาก็พ้อเจ้านายดีเนาะทุกคนนะคะเพิ่นก็ให้เวลาเลิกงานของเฮาไวนะคะทุกคนแล้วก็บวกกับการที่เราก็ยังมีวันหยุดเพราะว่าเอาจริงๆเลยว่าประสบการณ์ของการทำงานมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะทุกคนเอาจริงๆว่าแพรวาก็ไม่ใช่คนเก่งนะแพรวาก็ไม่ได้คนฉลาดแต่ว่าอย่างน้อยเราก็เคยมาอยู่ที่ไทยนานมันก็ทำให้เรามีประสบการณ์ในชีวิตมันทำให้เรามีความรู้มากขึ้นนะพี่น้อยอ่าบ่น้อยก็หลายนะคะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นความโชคดีก็เลยคิดย้อนไปถึงอดีตคราวหลังโอ้แพรวาก็ถือว่าโชคดีนะทุกคนเนาะอันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นของคนลาวว่าต้องก้มหน้ารับชะตากรรมของตัวเองให้ได้นะพี่น้องคะหลังจากที่เฮาพ้อปัญหาเศรษฐกิจอยู่ในลาวนะทุกคนตอนนี้คือถึงขั้นแบบว่าแย่เติบนะพี่น้องแย่เลยเอาจริงๆคนอายุประมาณหกสิบกว่ายังเอ่ยปากคำว่าเศรษฐกิจลาวนับวันจะถอยหลังลงคลองอะคนอายุเจ็ดสิบกว่าพูดคำนี้อะทุกคนคิดดูว่ามันจะสาหัสขนาดไหนนะก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้พ่อแม่พี่น้องคนลาวนะคะที่ประสบภัยปัญหานะทุกคนไม่ว่าจะทางน้ำท่วมหรือว่าทางเศรษฐกิจการทำมาค้าขายนะทุกคนเนาะก็เฉพาะแรงงานที่อยากเข้ามาได้ทำงานในไทยก็ขอให้โชคดีนะคะเนาะก็พยายามอดทนสู้งานนะคะทุกคนค่ะและแพรวาก็เชื่อเลยว่าทุกที่ย่อมมีทั้งคนดีและไม่ดีขึ้นอยู่กับตัวเราไม่มีใครที่จะใจละใจร้ายกับเราได้ตลอดเวลาและไม่มีใครที่จะใจดีกับเราได้ตลอดเวลาให้เราคิดเอาแค่นั้นค่ะพี่น้องคะทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเราจะมีความอดทนมากน้อยขนาดไหนถ้าอยากมีชีวิตที่อยู่รอดอยากจะมีเงินใช้ก็ต้องให้อดทนกับปัญหาเท่านั้นเองทุกคนเราก็จะผ่านไปได้ในช่วงนี้นะสำหรับคนที่อยากเข้ามาหางานทำในไทยนะคะพี่น้องเนาะโอเคค่ะคลิปนี้พี่นีก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจแพรวานำเด้อจ้าขอขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ